ก็อันนี้เป็นแบบไร้เมล็ดแล้วก็ปลอดสารได้แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขแต่ใน อืม ถ้าสมมุติว่ากินไม่ไหวในคราวเดียวนะคะเพื่อนๆเอาไปใส่ตู้เย็นแต่ว่า กินได้หนึ่งวันพอนะเพราะว่าเอนไซม์เราต้องกินสดๆนะคะ หรือถ้าวิธีการก็คือทำให้น้อยกว่านี้ แล้วมันก็จะได้สดใหม่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าอาหารพวกนี้ถ้าเป็นในต่างประเทศมันราคาแพงมากเราเป็นคนไทยเราโชคดีนะคะได้กินของ ของที่เป็นเดิมๆธรรมชาติพวกนี้ คนที่เขา เขาโชคไม่ดีก็คือเขาได้กินอาหารขยะเนาะอาหารที่ไม่มีการธรรมชาติใหม่ๆแบบนี้ค่ะคือโชคไม่ดีแต่เราเนี่ยโชคดีแล้วเราก็พยายาม รับโชคนั้นไว้ด้วยการกินมันทุกวันนะคะ อืมคือสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้เราค่ะ อันนี้นะคะเป็นผัก watercress แล้วก็ผัก ผักสลัดเนจะเนจะ ให้ความรู้เพื่อนๆแบบนี้นะคะว่าโปรตีนเนี่ยมันมีอยู่ในผักเนาะจริงๆแล้วในผักเนี่ยทุกชนิดมันจะมีโปรตีนอยู่มากน้อยแต่คนที่ป่วย หมายถึงว่าคนที่ป่วยจัดๆนะคะคนที่เป็นโรคเยอะๆเนี่ย บางครั้งการใส่โปรตีนที่นอกเหนือจากโปรตีนจากผักมันจะมากเกินไปในกรณีคนที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโรคไตนะคะค่อยๆทานผัก น้อยๆเนาะแล้วผักที่แนะนำให้ทานสำหรับโรคไตนะคะ แรกๆเนี่ยถ้าสมมติค่าไตเรายังไม่ค่อยดีหมายถึงว่าคุณภาพในการกรองสารพิษไม่ดีเนี่ยค่อยๆทานผักที่เป็นสีอย่างเช่นมะละกอดิบแบบเนี้ยคนเป็นไตจะทานได้ ถ้าเป็นเขียวอีมากเกินไปแล้วเขียวอีนั้นอ่ะ มันย่อย ดูดซึมลำบากเนาะ มันจะมีกรณีที่บางคนสงสัยนะคะว่า ที่เขากินน้ำคลอโรฟิลอย่างเงี้ยมันจะทำให้ไตพังไหม ไม่พังนะเพื่อนๆน้ำคลอโรฟิลอย่างเงี้ยเขาสกัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็เอาส่วนที่ไม่ดีออกไปแล้ว มันคนละอย่างกัน คือถ้าคนเป็นโรคไตกินได้ทั้งวันค่าไตจะดีขึ้นค่ะ แต่ทีนี้ว่า เวลาที่เราทำน้ำผักปั่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าผักที่ได้มามันปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเนาะ อ่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าผักนั้นน่ะมันออร์แกนิกมากๆเราก็สามารถทานได้ มันเป็นอาหารของคนที่เป็นโรคคนที่ป่วยเพียงแต่ว่าเวลาที่เราป่วยการเขาเรียกว่าการย่อยการดูดซึมมันยังไม่ดีมากนัก เราก็ค่อยๆทานนะคะ อ่ากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปี๊ด เดี๋ยวปี๊ดเข้าห้องน้ำกินได้แค่นี้แหละ
ขอแนะนำหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ มากกว่าการปรุงอาหารคือความรู้อาหารปลอดภัย มีเมนูให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย เมนู และน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพ เขียนโดยเนะสัตตะ สนใจสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ